แจ้งอสม.เดือนกุมภาพันธ์ 2564 เงินค่าป่วยการออกวันไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสม.ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวว่าเดือนกุมภาพันธ์ เงินค่าป่วยการจะออกวันไหน ค่ะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เงินค่าป่วยการก็จะออกวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ จำนวนเงิน 1,000 บาทค่ะ เท่าเดิมนะคะ ยังไม่มีเพิ่มเติม แล้วก็จะโดน หัก 1 รายการนะคะ ก็คือจะหักเงิน สำหรับเพื่อนที่เสียชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 หักโดยสมาคม ฌกส.อสม.ค่ะ เป็นจำนวนเงิน 267 บาท 50 สตางค์ค่ะ เพราะว่าเพื่อนสมาชิกของเราเสียชีวิตไป 535 คนค่ะ แล้วก็ ทายาทจะได้รับเงิน 420,000 บาทค่ะ ก็ไม่น้อยนะคะสำหรับรอบการจ่าย หลักร้อยต่อเดือนอสม.ทุกท่านก็อย่าลืมเหลือเงินไว้ในบัญชีให้หักด้วยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา ทายาทก็จะได้ไม่มาบ่น ตอนนี้สมาคมก็โดนบ่นยับเลยนะคะ เพราะว่า จ่ายเงินไม่ครบ ทำไมไม่เอามาให้หมด ประมาณนี้นะคะ ก็เห็นใจกันด้วยนะคะ ทางสมาคมไม่ได้หักเงินไว้ล่วงหน้า เพราะว่าเกรงว่าอสม.เราจะเดือดร้อน ก็เลยเป็นการหักภายหลังจากประกาศรับรองรายชื่อสมาชิกที่เสียชีวิตก็จะหักตามจำนวนนั้นนะคะ สำหรับทายาทก็รอรับเงินได้เลยค่ะ มีกำหนดจะจ่ายให้แก่ทายาทภายในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ